ใครกำลังหา Toyota Altis โฉมนี้อยู่ฟังทางนี้ก่อนครับ คันนี้คือ Toyota Altis หนึ่งจุดหก G ปี สองพันสิบเก้า ครับ รถหน่วยงานหมดสัญญาเช่าประวัติชัดเจน เลขไมล์ประมาณแสนต้นเท่านั้นครับ ราคา สามแสนแปดหมื่นเก้าพัน ฟรีดาวน์ผ่อนเริ่มต้นแค่ หกพันหกร้อย บาทครับ ตอนนี้รถเข้าใหม่ครับ ยังอยู่ในระหว่างการปรับสภาพอยู่ บอกเลยว่าโฉมนี้เข้ามาไม่เยอะครับ เข้ามาทั้งหมด สอง คัน ติดจองไปแล้ว หนึ่ง คัน ใครรออยู่ต้องรีบเลยนะครับ เดี๋ยวคลิปนี้ครับจะพาเดินดูรอบคันแบบละเอียดเลย ตั้งแต่ภายนอกภายในห้องเครื่องครับ จุดเด่น จุดที่ควรรู้ดูกันแบบไม่มีกักครับ ดูให้จบนะครับ แล้วค่อยตัดสินใจว่าคันนี้คุ้มจริงครับ สวัสดีครับ วันนี้ผมจะพาทุกคนนะครับมาดู Toyota Altis หนึ่งจุดหก G นะฮะปี สองพันสิบเก้า รถหน่วยงานหมดสัญญาเช่าครับ ประวัติศูนย์ชัดเจนครับ เลขไมล์ประมาณแสนสองครับผม ราคาเพียง สามแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาท คันนี้ผ่อนเริ่มต้นแค่เดือนละ หกพันหกร้อย บาทเท่านั้นครับ คันนี้เป็นรถเข้าใหม่ครับ ยังอยู่ในระหว่างการปรับสภาพอยู่ ใครที่รอ Altis โฉมนี้บอกเลยว่าห้ามพลาด เดี๋ยวจะพาเดินดูรอบคันแบบละเอียดเลยครับ เหมือนทุกคนเข้ามาดูรถตัวจริงที่ร้านเพชรยนต์กันเลยนะครับ เริ่มกันที่ด้านหน้าตัวรถกันก่อนนะครับ Altis โฉมนี้เนี่ยจะได้กระจังหน้าโครเมียมดีไซน์สปอร์ตแบบนี้เลยนะครับผมนะฮะสภาพดูกระจังหน้านะฮะเงาเงาสวยๆแบบนี้เลยนะครับ ไฟหน้าครับเป็นแบบ Multi Reflector ครับมาพร้อมไฟ Daytime Running Light นะฮะช่วยส่องสว่างในเวลากลางวันครับนะสภาพโคมไฟด้านหน้าทั้งซ้ายและขวานะฮะสภาพสวยงามเหมือนกันนะครับผมส่วนกันชนด้านหน้าครับสภาพเดิมเลยครับไม่ได้มีร่องรอยการชนหนักมานะครับผมรับประกันโครงสร้างหลักโครงสร้างเดิมนะครับแล้วก็ฝากระโปรงเดิมจากโรงงานครับนะฮะตัวนี้เป็นสีบรอนซ์เงินนะฮะยังสวยเงานะครับเสมอกันทั้งแผงครับไม่มีรอยชนหนักให้เห็นครับผมนะฮะสภาพสวยงามเลย ด้านข้างครับเส้นสายต่างๆตัวถังนะฮะยังคมชัดสีผิวสม่ำเสมอกันครับผมนะฮะนี่ครับสวยๆแบบนี้เลยนะครับตัวล้อแม็กเนี่ยจะเป็นล้อเดิมโรงงานลาย two-tone ปัดหน้าเงาขอบ สิบหก นิ้วนะฮะสภาพสวยๆเลย มาพร้อมกับยาง Dunlop ครับได้ยางปี สองพันยี่สิบสาม ทั้ง สี่ เส้นนะฮะสภาพดอกยางยังเต็มอยู่เลยนะครับเอาไปใช้งานกันต่อยาวๆ แล้วก็ในส่วนของซุ้มล้อเดิมโรงงาน mark แต้มสีโรงงานอยู่ครบครับโช้คเดิมไม่ได้มีการตัดต่อโหลดเตี้ยใดๆเพิ่มมานะครับ ตัวกระจกมองข้างครับนะฮะปรับและพับไฟฟ้านะครับผมนะฮะปรับแบบอัตโนมัติด้วยนะครับผมเวลาล็อกรถหรือว่าปลดล็อกรถกระจกพับเข้ากางออกแบบอัตโนมัติเลยนะครับผมนะฮะสภาพสวยงามครับมือจับประตูได้เป็นอ่า Smart Entry ครับใช้งานสะดวกสามารถปลดล็อกรถตรงมือจับประตูได้เลยครับโดยเอากุญแจพกไว้ในกระเป๋ากางเกงครับ มาถัดมาครับเข้ามาดูต่อในส่วนของรายละเอียดภายในกันบ้างนะครับ นะภายในเนี่ยเป็น two-tone นะครับผมเป็นเบาะหนังสีเบจครับผมสภาพอาจจะดูหมองเล็กน้อยครับตามอายุการใช้งาน เดี๋ยวทางร้านจะมีการสปาเบาะให้ใหม่ก่อนส่งมอบอีกทีนึงนะครับแต่โดยรวมสภาพเบาะนะครับไม่มีฉีกไม่มีขาดครับยังตึงยังแน่นนะครับแต่เดี๋ยวสปาให้ใหม่ก่อนส่งมอบอีกทีนึงเพราะว่านี่คือสภาพแรกรับจริงๆนะครับผมพวงมาลัย multifunction ครับนะฮะสภาพดีไม่ลอกไม่ร่อนเลยนะครับตะเข็บเดินได้ครบถ้วน มาพร้อมปุ่ม Push Start Engine นะครับอยู่ที่ขวามือพวงมาลัยเรียบร้อยนะฮะกระจกมองข้างนะก็สามารถปรับและพับไฟฟ้าได้ครับ นะในส่วนของตัว ระบบการใช้งานนะครับ ตัวเครื่องเสียงเนี่ยก็เป็นของเดิมจากโรงงานเลยนะครับ ตัวนี้รองรับนะครับในส่วนของ ซี ดี เอฟ เอ็ม ยู เอส บี แล้วก็ เอ ยู เอ็กซ์ ได้นะครับ เน้นใช้งานง่ายๆ ทนทานไม่จุกจิกครับ มีในส่วนของ power outlet นะฮะ สิบสอง โวลต์ ตรงนี้ให้ หนึ่ง จุดนี่ครับเนี่ยใช้งานง่ายครับผม แล้วก็นี่ครับ แอร์ นะครับเป็นแบบอนาล็อกนะครับ ใช้งานทนทานครับ เกียร์อัตโนมัติ CVT เจ็ด speed นะฮะ นี่ตรงนี้ครับก็ขับสบายประหยัดน้ำมันนะฮะ เหมาะใช้ทุกวันครับผมนะฮะ สภาพสวยเลย ตัวรถก็นะฮะสภาพไม่โทรมไม่ช้ำนะครับ แผง เพดานด้านบนสภาพสวยนะครับ แป้นเบรกแป้นคันเร่ง ก็ไม่มีร่องรอยสนิมหรือว่าร่องรอยการแกะซ่อมร่องรอยการชนหนักเข้ามาครับ ดูตามแผงประตูก็ตกแต่งด้วยวัสดุนะครับ เป็นหนังบุนุ่มที่วางแขนนะฮะ เป็นสีเบจครับ ตัดด้วยสีเบจแบบนี้เลยสภาพสวยครับ ซอกประตูแห้งๆนะครับ น็อตไม่มีรอยถูกแกะ ไม่มีรอยถูกขยับนะฮะ ดูได้เลยนะครับ ตรงประตูแห้งๆสวยๆ รอยอาร์คตรงประตูเดิมโรงงานครับ สีผิวสม่ำเสมอกัน ซอกแห้งๆแบบนี้เลยนะครับ น็อตไม่ถูกแกะ ไม่ถูกขยับ นะฮะ สติกเกอร์เดิมโรงงานอยู่ครบๆนะฮะ รับประกันโครงสร้างหลักโครงสร้างเดิมครับ ทางพยนต์ก่อนนำรถเข้ามาก็มีการตรวจสอบตรวจเช็คสภาพให้เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับพี่ๆคนไหนที่สนใจนะครับ เหลือคันเดียวนะครับสำหรับตัว Altis โฉมนี้ ราคาไม่ข้าม สี่ แสน ปีใหม่นะฮะ ถือว่าปีไม่ลึกนะ ปี สิบเก้า เนี่ย ก็รถใช้งาน หก ปีประมาณ หนึ่งแสนสองหมื่น โลนะฮะ แล้วก็มีประวัติการเข้าศูนย์ตลอดครบทุกระยะด้วยนะฮะ คันนี้ถือว่าสวยน่าใช้ราคาไม่แรงครับ เบาะหลังนะครับ พื้นที่ก็กว้างขวางนั่งสบายนะครับผมนะฮะ เบาะหนังสภาพดีครับ เดี๋ยวสปาให้ใหม่เช่นเดียวกันนะครับ เบาะสภาพดียังตึงยังแน่นนะครับผม มาพร้อมกับช่องชาร์จนะฮะ ยู เอส บี สอง จุดตรงนี้นะฮะ เหมาะทั้งใช้ในครอบครัวหรือว่าขับทำงานประจำวันได้เลยนะครับผมนี่ฮะ สภาพสวยเลย แผงประตูด้านหลังฝั่งขวาครับ ก็สภาพไม่โทรมไม่ช้ำ ซีลประตูเดิมนะฮะ สติกเกอร์เดิมโรงงานอยู่ครบครับ ไม่ได้มีการแกะนะฮะ ซอกเดิมแห้งสวยครับ รอยอาร์คนะฮะ ตะเข็บเดิมประตูเดิมครับ ไม่ได้มีอุบัติเหตุชนหนักมาแน่นอนครับ รับประกันครับ โครงสร้างหลักโครงสร้างเดิมนะฮะ หากซื้อไปแล้วตรวจพบเจอภายหลังยินดีรับซื้อคืนเต็มจำนวน หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เต็มนะครับ มีลงในเอกสารสัญญาซื้อขายให้ด้วยนะครับ ด้านท้ายครับเดิมนะครับ เรียบร้อยดีนะครับ โลโก้ครบนะฮะ ไม่เคยแกะทำสีครับ ไฟท้ายนะฮะ เป็นแบบ แอล อี ดี Light Guide นะฮะ ไม่มีรอยแตกรอยร้าวใดๆนะ โคมไฟเบรกด้านหลังสภาพสวยงาม ทั้งสองฝั่งทั้งสองดวงเลยนะครับ ไม่มีรอยแตกรอยร้าวนะครับ กระจกหลังเนี่ยจะมาพร้อมตัวไล่ฝ้าให้ด้วยนะครับผมนี่ครับ ถือว่าครบครันเลยนะครับผม ด้านท้ายเดิมสภาพสวยเลยนะฮะ ไม่มีชนหนักมาแน่นอนครับ ใครที่สนใจอยู่ต่างจังหวัดก็สามารถออกรถคันนี้ได้นะครับ มีไฟแนนซ์ออกไปเซ็นให้ถึงหน้าบ้านเลยนะครับ สนใจทักเข้ามาเบอร์โทรอยู่ด้านล่างคลิป โทรได้แอดไลน์ได้นะครับ สำหรับห้องเก็บสัมภาระกว้างขวางครับผมใช้งานได้จริงโครงสร้างหลังเดิมครับรอยอาร์คเดิมๆโรงงานอยู่ครบนะฮะในส่วนของเครื่องมือแม่แรงล้ออะไหล่นะครับก็อยู่ครบนะฮะอยู่ด้านล่างตรงนี้นะครับนี่นะฮะอยู่ครบเลย ไม่มีรอยโป๊ไม่มีรอยทำสีมานะครับหรือว่าไม่มีรอยสนิมจากการจมน้ำหรือว่าการแช่น้ำมาแน่นอนครับรับประกันเลยพวกรถจมน้ำเนี่ยทางร้านเนี่ยของเราไม่เอาเข้ามาอยู่แล้วนะครับเรามีทีมจัดซื้อที่สามารถเช็ครถเองได้เลยนะครับผมนะฮะส่วน ฝาท้ายเดิมโรงงานครับไม่มีรอยชนหรือว่าไม่มีรอยแกะหัวน็อตไม่มีรอยขยับครับนะครับรอยสปอร์ตเป็นอาร์ตเดิมโรงงานอยู่ครบนะฮะฝั่งนี้เช่นเดียวกันนะครับรอยสปอร์ตเป็นอาร์ตตะเข็บเดิม ฝาหัวน็อตนะฮะไม่มีรอยถูกขยับไม่มีรอยถูกแกะเช่นเดียวกันนะครับผมด้านท้ายเดิมๆจากโรงงานเลยครับนะฮะรับประกันครับไม่ชนหนักแล้วก็ไม่จมน้ำนะครับทางทีมจัดซื้อเราตรวจสอบตรวจเช็คสภาพรถเรียบร้อยแล้วก่อนส่งเข้ามาและ ยังมีการตรวจสภาพรถอีกทั้งหมด สองร้อยเจ็ดสิบสี่ จุดจากบริษัทเยอรมันนะครับเดี๋ยวเขาจะเข้ามาตรวจสภาพรถอีกทีหนึ่งนะครับแล้วก็ออกเป็นไฟล์เอกสารนะครับผลการตรวจรถให้ลูกค้าได้ดูได้เลยนะครับเพราะว่าทางไฟแนนซ์ก็ต้องขอดูด้วยเช่นเดียวกันนะครับเพราะว่าทางไฟแนนซ์เขาก็ไม่อยากได้รถที่ไม่มีคุณภาพในการจัดไฟแนนซ์เช่นเดียวกันนะครับ มาดูกันต่อในส่วนของตัวโครงสร้างตัวรถนะครับแผงประตูด้านหลังฝั่งซ้ายครับสภาพไม่โทรมไม่ช้ำตัวสติกเกอร์เดิมโรงงานอยู่ครบๆแบบนี้เลยนะครับตามซอกประตูก็แห้งๆสวยๆครับไม่มีรอยคราบนะฮะทำสีหรือว่ารอยทำพ่นสีมานะครับรอยอาร์ตตรงประตูอยู่ครบนะครับบอกได้เลยว่าหายากมากครับสำหรับตัว Altis โฉมนี้ใครรออยู่รีบจองมาให้ทันนะครับมีแค่คันเดียวเท่านั้นนะครับไปไวแน่นอนสำหรับคันนี้นะครับไมล์ประมาณแสนสองหมื่นโลนะครับประวัติศูนย์ชัดเจนเฉลี่ยปีนึงเนี่ยวิ่งประมาณไม่เกิน สองหมื่น โลเท่านั้นครับสำหรับคันนี้ถือว่าวิ่งระดับกลางๆไม่ได้เยอะนะแต่ว่าอาจจะไม่ได้น้อยนะครับนะฮะซอกแห้งๆสวยๆแบบนี้ไม่มีรอยถูกแกะไม่มีรอยถูกขยับนะฮะแล้วก็ต้องย้ำอีกทีว่านี่คือสภาพแรกรับของตัวรถ ที่ยังไม่ได้ผ่านการสปานะฮะเพิ่งเข้ามาใหม่เลยรีบมาถ่ายรีวิวให้ได้ดูกันก่อนนะครับผมใครสนใจถูกใจรีบจองมาให้ทันนะครับ นะฮะแผ่นเพจตัวรถเดิมโรงงานผลิตปี สิบเก้า แท้นะครับซอกน็อตต่างๆไม่มีรอยแกะไม่มีรอยขยับครับโครงสร้างตัวรถนะฮะโครงสร้างหลักโครงสร้างเดิมหรือว่าไม่มีการจมน้ำมาแน่นอนครับรับประกันครับผมหากซื้อไปแล้วตรวจพบเจอภายหลังยินดีรับซื้อคืนเต็มจำนวน หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เต็มนะครับ มาเดี๋ยวถัดมาครับเข้ามาดูต่อในส่วนของรายละเอียดของห้องเครื่องกันบ้างนะครับ ห้องเครื่องก็สะอาดดีนะครับผมนะฮะเครื่องยนต์ขนาด หนึ่งจุดหก ลิตรเป็นเครื่องยนต์เบนซินไม่เคยผ่านการติดแก๊สมานะฮะดูแลง่ายอะไหล่หาง่ายครับเหมาะกับคนที่ไม่อยากยุ่งยากเรื่องระบบไฮบริดนะครับหลังการปรับสภาพเรียบร้อยแล้วก็คือพร้อมใช้งานแน่นอนครับแบตเตอรี่ตัวรถเนี่ยก็เพิ่งเปลี่ยนมาเมื่อวันที่ สิบสอง ธันวาคมที่ผ่านมานี่เองนะวันนี้ถ่ายคลิปวันที่ สิบหก นะครับห้องเครื่องสภาพสวยเรียบร้อยดีครับไม่มีรอยคราบน้ำมันไหลเยิ้มหรือว่ารอยน้ำมันรั่วน้ำมันซึมออกมานะครับผมซีลต่างๆโครงสร้างตัวรถต่างๆนะเดิมโรงงานฝาโช้คเดิมนะฮะตัวซอกด้านในครับน็อตไม่ถูกแกะไม่ถูกขยับรวมถึงฝากระโปรงเดิมนะครับยังไม่เคยถูกแกะซ่อมแกะทำสี จะมีปั๊มโลโก้ชัดเจนแบบนี้ว่าเป็นฝากระโปรงเดิมเลยนะครับ ส่วนแผ่นกันความร้อนเขามีให้นะครับ สภาพสมบูรณ์พร้อมใช้งาน จุด label สติกเกอร์ตัวรถนะฮะอยู่ครบถ้วนครับไม่มีรอยแกะกาวครับ ฝั่งนี้นะฮะโครงสร้างหลักเช่นเดียวกันครับเดิมครับน็อตไม่ถูกแกะไม่ถูกขยับนะฮะซอกด้านในเช่นเดียวกันนะฮะรอยอาร์คตรงฝาโช้คนะฮะไม่มีรอยตัดต่อหรือว่าโดดเตี้ยใดๆมาครับนะฮะเราเช็ครถเนี่ยเช็คให้ดูเลยทั้งซ้ายและขวาสภาพเหมือนกันครับปั๊ม สาม แอล คมๆสวยๆคานหม้อน้ำไม่มีรอยบิดรอยเบี้ยวรอยคดงอ จุดยึดน็อตต่างๆ ไม่มีรอยถูกขยับ ไม่มีรอยถูกแกะคานหม้อน้ำด้านหน้ายังตรงยังสวยครับไม่มีรอยบิดรอยเบี้ยวหรือว่ารอยคดงอจากการโดนกระแทกหรือว่าการชนเข้ามาครับนี่ครับดูได้เลยว่าโครงสร้างตัวรถเดิมๆครับแล้วก็แน่นอนครับไม่มีรอยสนิมนะฮะจากการจมน้ำแน่นอนนะครับผมนะฮะตรวจสอบตรวจเช็คให้แล้วนะก่อนที่จะนำเข้ามาขายนะครับ มาเดี๋ยวผมสรุปจุดเด่นคันนี้ให้ได้ฟังกันว่ามีอะไรเด่นกันบ้างนะครับคันนี้ได้เป็นรถหน่วยงานนะครับประวัติศูนย์ชัดเจนครับ Altis โฉมนี้เข้ามาไม่บ่อย ราคาไม่ข้าม สี่ แสน ผ่อนเริ่มต้นแค่ หกพันหกร้อย บาท เครื่องขนาด หนึ่งจุดหก ลิตร ดูแลรักษาง่าย ใช้ยาวๆคุ้มค่าขายต่อไม่ยากครับ คันนี้เหมาะกับคนทำงานครอบครัวขนาดเล็กนะ คนที่อยากได้รถซีดานขับสบาย คนที่หารถ Altis โฉมนี้ เพราะว่าตอนนี้เนี่ยเข้ามา สอง คัน ติดจองไปแล้ว หนึ่ง คัน ใครรออยู่แนะนำรีบนะครับ ใครสนใจ Toyota Altis หนึ่งจุดหก G ปี สองพันสิบเก้า คันนี้นะครับ ทักมาคุยกับผมโดยตรงได้เลย รถคันนี้ยังอยู่ในขั้นตอนระหว่างปรับสภาพอยู่ จองก่อนเลือกก่อนได้ก่อนครับ ขอบคุณที่รับชมนะครับ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ